ป้า
อืม ว่าไง
ป้าถวายพระตองทรงเครื่องไม่เสียดายหรอ
พระเจ้าตองทรงเครื่องเหรอ
ใช่ครับ
องค์ใหญ่นะ
ใช่
คุณเสียดายไหม
ก็เสียดายครับ
เสียดายใช่ไหมเพราะว่า แบบ เราดูแล้วแบบ คุณปุณ อยู่กับป้ามาเนี่ยเห็นป้าเช่าพระบูชาตลอดเลยเนี่ย องค์นี้สึกถือว่าแบบ ทรงพลังไหมความรู้สึก
พลังศักดิ์สิทธิ์มาก
ใช่ป่ะมีความรู้สึกเราเรารู้สึกเลยนึกออกป่ะเรามีความรู้สึกว่า ทำไมถึงแบบ มีความรู้สึกที่แบบเราเราศรัทธานึกออกไหมเราทำไมถึงจ่ายเงินแบบ เพื่อเช่าองค์นี้มานึกออกป่ะ คุณจำไว้นะ ถ้ารู้ว่าเป็นเหตุการณ์เนี้ย ก่อนหน้านี้เราต้องไม่ไม่เช่าแต่ วันนี้เรารู้ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นแบบเนี้ย จำไว้นะคำว่าคุณถามป้าว่าเสียดายไหม ที่ผ่านมาไม่เคยเสียดายแม้แต่นิดเดียว ที่สำคัญเราได้เพื่อนเนี่ยเห็นไหมเราเห็นป่ะเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรของเราเนี่ยมาช่วยเราร่วมทำบุญกันเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคุณดีใจไหม
ไม่ใช่ครับ
เห็นไหมเห็นโทนเห็นเพื่อนเพื่อนเห็นเห็นไหมคนโอ้โหแห่เอาเงินมาให้เราเห็นไหม
ครับ
เพื่อที่อยากจะร่วมทำบุญครั้งนี้คุณคิดว่า ครั้งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญไหม เออความเจริญก้าวหน้าที่จะเข้าไปสู่วัดเห็นไหมวัดนี้มีพระอยู่แค่สองรูปเองนะ เออ แล้ววัดเนี่ยแบบโอ้โหปามั่นใจนะคุณฟังปานะ อันนี้เราตอบแทน แบบเขาเรียกคืนคุณแผ่นดินเลย
ครับ
นึกออกไหมเออแล้วความรู้สึกลึกๆของป้าเนี่ย ยังไม่เคยบอกใครเลย นะ ป้าเนี่ยถวายบุญครั้งนี้ ให้กับสมเด็จพระพันปีหลวง ที่เสด็จสวรรคตไป นึกออกไหม
ครับ
ป้าเองอะความรู้สึกได้ตอบแทนคุณแผ่นดินเลย แล้วก็ได้นำความเจริญเข้าสู่จังหวัดด้วยนึกออกไหม
ครับ
วัดนี้กันดารมาก นึกออกไหมท่านเนี่ยนำความเจริญแน่นอนเข้าสู่วัดนี้ ชุมชนนั้นๆคนทั้งประเทศ และที่สำคัญที่สุดวันนี้คืออะไรรู้ไหม
ครับ
อะ ไม่เสียใจเลยแม้แต่นิดเดียวอ่าวันนี้มีลูกค้านำพระอะไรมาให้เราเช่า
เจ้าตองทรงเครื่องครับ
<laughs> ไหนชื่นชมหน่อยขอชื่นชมหน่อย
นี่ครับ
โอ้โห เซอร์ไพรส์ พระเจ้าตองทรงเครื่อง อัญเชิญมาที่ร้านพจน์ท่าพระจันทร์อีกแล้วครับนี่ โอ้โหเฮ้ยทีละองค์ดิโอ้โหตกใจอ่ะ นี่อันนี้คือพระเจ้าตองทรงเครื่ององค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้คือพระเจ้าตองทรงเครื่ององค์ที่สองนะครับอันนี้คือพระเจ้าตองทรงเครื่ององค์ที่สามนะครับ นะลูกค้าบอกว่าไงคุณปุณบอกว่า เห็นคุณพจน์เนี่ยเช่าพระทรงเครื่องใช่ไหม
ครับ
ที่บ้านมี เราก็รู้สึกเลยว่า มีความสุขมากๆอ่ะที่เห็นคุณพจน์ถวายให้กับที่วัดบ้านต่ำอ่ะถูกไหม
ถูกครับ
ให้เช่าเลยถูกป่ะ
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
หลวงพ่อ
เป็นไง
ศักดิ์สิทธิ์มาก
อ่ะ <laughs> เป็นไง งงนะดิงงเลยดินี่มีเม็ดๆเหมือนกันเลย เห็นป่ะนี่ทรงเครื่องเหมือนกัน เป็นไงเป็นไงบัวเอ๊ะ นี่อีกองค์หนึ่งนี่ อ่ะ เป็นไงเม็ดเม็ดโอ้โหเป็นไงฐานเหมือนกันเลยฐานเหมือนกันเลย ฐานเหมือนกันเลย เป็นไง เป็นไง
สวยครับ
สุดยอดป่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับนะแล้วตอนนี้ต้องทำไง
ต้อง
ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับนะขอบพระคุณจริงๆนะครับอันนี้คือที่เพิ่งเช่ามานะครับนะองค์นี้คือแบบนะสดๆเลยใช่ไหมโอ้โหอย่างนี้เช่ามาเท่าไหร่หลักอะไร
หลักแสนครับ
นะ องค์ย่อลงมาก็หลักแสนเห็นไหมองค์เล็กองค์ใหญ่เอาอย่างนี้ก็เรียกว่า อันนี้คือความรู้สึกลึกๆทางใจที่แบบโอ้โหยิ่งกว่าทดแทนอีกเห็นไหม
ครับ
เห็นไหมองค์เล็กองค์ใหญ่นี่นี่ศิลปะอะไรจังหวัดอะไร
ศิลปะเชียงแสนจังหวัดพะเยาครับ
<laughs> โอเค เอามาจัดไปต้องกราบขอบพระคุณอีกรอบหนึ่งนะครับนะขอบพระคุณพระเจ้าตองทรงเครื่องด้วยนะเห็นนะเห็นไหมเห็นไหมบุญบุญบารมีของท่านเป็นไง ความรู้สึกแบบ เต็มเปี่ยมเลยป่ะนะอันนี้แบบเท้าความเล็กๆนะโอเคประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราไปถวายพระเจ้าตองทรงเครื่องกันโอเคป่ะ
ครับครับผม
โอเคป่ะ
ครับ
นะโอเคเสียดายป่ะตอนนี้
ไม่เสียดายครับ
โอเคเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะภูมิใจเพิ่มขึ้นอีกถูกป่ะเอามา
ครับ
ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับนะสวัสดีครับบ๊ายบายนะ
นี่ครับ
สวัสดีครับ